พระคาถาบูชาหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา มันภาวนาเจริญสติทุกเช้าค่ำ ขอความเข้มขลังและความศักดิ์สิทธิ์แห่งวิทยาคม รวมทั้งอำนาจบารมีขอจงส่งผลให้สำเร็จลุล่วงตามความปรารถนาเกิดความสุขทุกประการมีนิพพานเป็นเบื้องหน้าแก่ข้าพเจ้าสิ้นกาลนาน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอมมะปลุกปลุกกูจะปลุกรูปพระแลนานา พระเลขยันและคาถา อุทธังอัตโท มะอะอุ กูจะปลุกเขี้ยวและงาพระครูฤาษีอุตรุตตะเถระประสิทธิ์ให้แก่กูพุทธังสารติ ธัมมังสารติ สังฆังสารติ โอมมะปลุกปลุกกูจะปลุกรูปพระแลนานา พระเลขยันและคาถา อุทธังอัตโท มะอะอุ กูจะปลุกเขี้ยวและงาพระครูฤาษีอุตรุตตะเถระประสิทธิ์ให้แก่กู พุทธังสารติ ธัมมังสารติ สังฆังสารติ โอมมะปลุกปลุกกูจะปลุกรูปพระแลนานา พระเลขยันและคาถา อุทธังอัตโท มะอะอุ กูจะปลุกเขี้ยวและงาพระครูฤาษีอุตรุตตะเถระประสิทธิ์ให้แก่กูพุทธังสารติ ธัมมังสารติ สังฆังสารติ โอมมะปลุกปลุกกูจะปลุกรูปพระแลนานา พระเลขยันและคาถา อุทธังอัตโท มะอะอุ กูจะปลุกเขี้ยวและงาพระครูฤาษีอุตรุตตะเถระประสิทธิ์ให้แก่กูพุทธังสารติ ธัมมังสารติ สังฆังสารติ โอมมะปลุกปลุกกูจะปลุกรูปพระแลนานา พระเลขยันและคาถา อุทธังอัตโท มะอะอุ กูจะปลุกเขี้ยวและงาพระครูฤาษีอุตรุตตะเถระประสิทธิ์ให้แก่กูพุทธังสารติ ธัมมังสารติ สังฆังสารติ โอมมะปลุกปลุก กูจะปลุกรูปพระแลนานา พระเลขยันต์และคาถา อุทธังอัตโท มะอะอุ กูจะปลุกเขี้ยวและงา พระครูฤาษีอุตรุตตะเถระ ประสิทธิ์ให้แก่กู พุทธังสารติ ธัมมังสารติ สังฆังสารติ โอมมะปลุกปลุก กูจะปลุกรูปพระแลนานา พระเลขยันต์และคาถา อุทธังอัตโท มะอะอุ กูจะปลุกเขี้ยวและงา พระครูฤาษีอุตรุตตะเถระ ประสิทธิ์ให้แก่กู พุทธังสารติ ธัมมังสารติ สังฆังสารติ โอมมะปลุกปลุก กูจะปลุกรูปพระแลนานา พระเลขยันต์และคาถา อุทธังอัตโท มะอะอุ กูจะปลุกเขี้ยวและงา พระครูฤาษีอุตรุตตะเถระ ประสิทธิ์ให้แก่กู พุทธังสารติ ธัมมังสารติ สังฆังสารติ โอมมะปลุกปลุก กูจะปลุกรูปพระแลนานา พระเลขยันต์และคาถา อุทธังอัตโท มะอะอุ กูจะปลุกเขี้ยวและงา พระครูฤาษีอุตรุตตะเถระ ประสิทธิ์ให้แก่กู พุทธังสารติ ธัมมังสารติ สังฆังสารติ โอมมะปลุกปลุก กูจะปลุกรูปพระแลนานา พระเลขยันต์และคาถา อุทธังอัตโท มะอะอุ กูจะปลุกเขี้ยวและงา พระครูฤาษีอุตรุตตะเถระ ประสิทธิ์ให้แก่กู พุทธังสารติ ธัมมังสารติ สังฆังสารติ โอมมะปลุกปลุก กูจะปลุกรูปพระแลนานา พระเลขยันต์และคาถา อุทธังอัตโท มะอะอุ กูจะปลุกเขี้ยวและงา พระครูฤาษีอุตรุตตะเถระ ประสิทธิ์ให้แก่กู พุทธังสารติ ธัมมังสารติ สังฆังสารติ โอมมะปลุกปลุก กูจะปลุกรูปพระแลนานา พระเลขยันต์และคาถา อุทธังอัตโท มะอะอุ กูจะปลุกเขี้ยวและงา พระครูฤาษีอุตรุตตะเถระ ประสิทธิ์ให้แก่กู พุทธังสารติ ธัมมังสารติ สังฆังสารติ